สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปพบกับทีมงาน พี่ชุ่ม แล้วก็พรานหมกขยอขยแย เนี่ยครับ มาแล้ว เก็บผักตบชวา มีช่างนุ ช่างวันชัย ช่างสำเริงแล้วก็ช่างนาย ขับรถโดยพี่ชุ่ม เนี่ย ผักตบชวาครับท่านผู้ชม เที่ยวนี้เที่ยวที่สอง นี่ช่างแอร์ครับ เต็มเลย นี่ฝั่งนี้เอามาเอาคลองมานี้นี่นะครับ พวกน้องนาชิโจฝั่งโน้น กระทิงทองครับ ของนายกเก๋ นี่ครับ พวกน้องนาฝั่งโน้นมีน้ำ นี่ชลประทานกั้นกลางเนี่ย ทีนี้ ก็ฝั่งนี้นี่ครับ จะเป็นที่บินพารามอเตอร์เย็นนี้ เราจะมาบินเย็นนี้ กระทิงทอง นายกเก๋ อันนี้เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย ฝั่งนี้ชลประทานมาทำ นี่คลองชลประทานครับมาจากลำตะคองเลย ท่านผู้ชม นี่เลย ช่างชุ่มถ้าทำเบื้องทับป้ายแล้วก็บอกไปเลยครับไปเลยครับ ไม่ต้องชะลอครับ ไปเลยครับรถหลังมาครับ นี่ถอดเสื้อทำงานเลย ข้างใน โบกไม้โบกมือให้กล้องเลย เลี้ยวซ้ายครับ บ้านส้มปล่อย ทางนี้ก็เข้าได้นะ มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยช่างนาย ช่างใหญ่ประจำวันนี้ สุดยอดมาก หนักไหมรถหนักไหม ไม่หนักเท่าไหร่ เบาวิวเลย นี่ฝั่งนี้คลองชลประทานส่งหนึ่งฝั่งนี้ของโค้งหนองนาชิโจเลยครับอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มีอีกฝั่งหนึ่งมีสองฝั่งเลยซ้ายขวา นี่ นี่เดินเสาไฟเข้าตั้งแต่ตรงนี้ <coughs> โอ้นี่ครับเที่ยวสองแล้ว น้ำมาแล้วครับเนี่ยน้ำมาแล้วฝั่งนี้เห็นได้ชัดเจนน้ำมาเดี๋ยวมาเอาน้ำเข้าครับ ผมทำทางน้ำเข้าออกทั้งซ้ายทั้งขวา แต่ว่าเมื่อเช้านี่เขาปิดทางน้ำเข้าไม่ให้มา นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมกดทางน้ำให้ไหลเข้าตรงนี้จะได้เต็มง่ายๆ เอาลงบ่อเดิมก่อนครับ เพราะบ่อกลางนี่ปลาจะเยอะ ตัวเงินตัวทองช่วยกินปลา ตัวใหญ่ตั้งแต่ตัวเล็กๆตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่ครับ ลงไปกินลงไปฆ่ามาทีละตัวสองตัวเพราะเขาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ครับ แต่ว่ามีพี่ เรืออากาศ ตรี สนม สุขาวดีครับเนี่ยมาทำพารามอเตอร์ให้ ทีมงานชินโจบินวันนี้ครับ พี่วุฒิ เดี๋ยว มีกับข้าวพร้อม กับข้าวพร้อมยังแม่บ้านกับข้าวพร้อมยังครับพี่ตุ๊ก
ยังครับยังเพิ่งหมักครับ
ข้าวกำลังหมักหมูค่ะ
นะครับ นี่
ข้าวก็สุกแล้ว
โอเคครับ
หมักหมูอยู่
เดี๋ยวผมไปเปิดน้ำทางเข้าอีกทางหนึ่ง โอเคครับ
จัดไปคนละแก้ว
พีเอส